มาครับ สวัสดีครับ มาพบกันที่ชาลีคาสาขาลิขิตชีวันนะครับ หรือสาขาพรีเมียมนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรถให้เลือกมากกว่า 100 กว่าคันนะครับผม ก็มีหลากหลายรุ่นเลยละกันนะครับ พรีเมียมคาจะจอดเยอะหน่อยนะครับ พรีเมียมคาราคาแบบถูกๆนะ 500,000 กว่าบาท ถ้าลูกค้าสนใจ 500,000 กว่าบาทได้รถแล้วนะ พี่ตัวนี้นะครับ ออกห้างหลักล้านนะ 2-3 ล้านต้องมีนะ C ตัวนี้เป็นคูเป้ด้วยนะครับผมหลังคาแก้วอีกนะครับ 500,000 กว่าบาทถ้าดูไลฟ์สดให้ไวนะครับผมเพราะว่ามีลูกค้าสอบถามรถแนวนี้ค่อนข้างเยอะ ใครจะไปรู้เราซื้อรถในราคา 500,000 กว่าบาท จริงๆ ราคาประเมิน 800,000 กว่าแต่ผมขายแค่ 500,000 กว่าบาทเพราะลูกค้าเอามา turn ขายให้ถูกๆไปเลยนะครับผมแล้วอันนี้เป็น C180 นะ ถ้าใหม่กว่านี้ขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ 250 AMG อันนี้ก็คูปเหมือนกันคันนี้เนื้อหอมที่สุดในร้านแล้วตอนนี้รถใหม่ 3 ล้านกว่า เราขายแค่ไม่ถึงล้านกลาง จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็มาใหม่นะฮะ GLA 250 ที่เป็น Facelift Facelift เนี่ยทำไมเราเรียกว่า Facelift นะหน้ายกหน้ายกนะครับ ไปหาหมอศัลยกรรมต้องยกหน้านะครับ มาซื้อรถคันนี้ไม่ต้องยกอะไรเลย หน้าเขายกมาให้แล้วนะมันคือตัวใหม่ Minor Change นั่นเองนะครับ ปี 62 รถมือเดียวเชียงใหม่ สวยจัดคันนี้ราคาดีมากด้วยล้านต้นๆนะครับผมช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนแล้วนะครับ ฉลองปีมังกรนะครับผมก็เสริมความเฮงไปด้วยกันวันนี้ก็ปล่อยกันรัวๆเหมือนกันนะครับผมลูกค้าสนใจรุ่นไหนกลุ่มไหนนะครับ จะสดจะผ่อนจะอะไรได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ มาเถอะครับชาลีคาเรามีรถให้เลือกเยอะเลยนะวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อวานผมไลฟ์กระบะ4ประตูไปมีลูกค้าสนใจแล้วนะ อาจจะมีจองนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเอารถราคาดีๆ ปีใหม่ๆนะครับ จะบอกว่าโหมีแต่เบนซ์ BM หรือเปล่ามีค่ายอื่นไหม เดี๋ยวให้ดูนิสสันอเมร่าเทอร์โบนะครับ เครื่องตัวใหม่ด้วยนะครับ มี 2 คันเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็สินเชื่อให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ
มีส่วนลดไหมครับ
มีครับพี่ มีครับพี่อัครพลนะครับผม มีนะครับ ลูกค้าอยากได้รถกลุ่มไหนรุ่นไหนนะครับ ส่วนรถ นะฮะไม่ใช่รถนะครับรถลอลิงนะฮะที่นี่เราขายรถนะครับ ขายลอลิงดอเด็กนะครับ ขายรถทุกคันนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ด้วยฟรีโอนฟรีทำสัญญาฟรีประกันภัยลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด จัดส่งให้ฟรีนะครับ ถือว่าพี่เลือกใช้บริการกับผม ใต้ก็ไปส่งมาแล้วภูเก็ตก็ส่งมาแล้ว3ชายแดนยังไปไม่ถึงลูกค้ามารับเองที่ภูเก็ต <laughs> นะมีลูกค้า3ชายแดนอยากซื้อทำยังไง ถ้าอาชีพชัดเจนไฟแนนซ์เขาบริการให้ได้อยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวลองดูนะวันนี้เรามีรถหลากหลายเลยหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ก็โซนด้านหน้าจะเป็นพวกกลุ่มพรีเมียมนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะพรีเมียมราคาเริ่มต้น 500,000 กว่าบาทก็มีแต่ต้องไวนะ เพราะว่าคันนี้เบิร์นพอผมบอกจะซื้อเข้าก็มีลูกค้าท่านหนึ่งสอบถามเข้ามาว่ามีอยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ยังไม่จบก็เราก็เลยให้ดูในไลฟ์สดได้นะครับลองดูอีกแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อลูกค้า ดูแล้วอยากสนใจนะครับ จะได้ให้ติดจองกันได้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีจองนะ 500,000 กว่าบาทนะนี่คันนี้รับได้เลยนะ C C180 นะครับ AMG หลังคาแก้วนะครับ มีให้ครบเลย จัดเต็มฟรีดาวน์ให้กับลูกค้าได้นะครับ ท่านไหนที่ไม่สะดวกในการเดินทางนะครับ ถ้าอยู่พิกัดใกล้ๆ ก็เดี๋ยวแจ้งมาเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ นี่ซีรีส์5นะครับ A200 ก็จะมีหลากหลายเลยนะครับ มีขาวดำบรอนซ์นะครับ ก็ซึ่งเป็นสีมาตรฐานของเขาเอง อันนี้รอเนื้อคู่ Raptor Next Gen นี่รอเนื้อคู่ เมื่อวานลูกค้ามาดูคันนี้ก็ถูกใจคันนี้นะครับผมแน่นอนนะ มันเป็นที่สุดของรถยนต์แล้วแรงม้า 300 กว่าแรงนะครับ ลูกค้ามาจากดูไบบอกว่าที่ดูไบเขาใช้ตัวนี้แหละนะครับผมแต่ว่า body ใหญ่กว่านี้หน่อย นะครับเครื่องตัวนี้นี่คือสุดยอดแล้วตั้งแต่ Raptor เคยทำออกมานะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์เหมือนกันนะครับ รถทุกคันในร้านนะครับ จุดเด่นของรถยนต์มือสองชาลีคาของเรา คือฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ย้ำให้เลยลูกค้าไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำอ่ะ รถใหม่ 3 ล้านกว่า มือ 2 ขายแค่ 2 ล้านกว่า นี่คือยังฟรีดาวน์นะฮะ แล้วก็ BSI ก็เหลือนะครับ เงื่อนไขก็ใช้เหมือนป้ายแดงไปเลยนะครับ ถ้าเขาให้ 5 ปีรถผ่านมากี่ปี warranty ก็ยังเหลือตามนั้นนะครับ ส่วนใหญ่รถกลุ่ม premium car ในชาลีคาเราจะเหลือ warranty กันซะส่วนใหญ่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวนะน้อง ฮัลโหลครับ อ๋อ เดี๋ยวผมติดภารกิจ เอา2 ชั่วโมง นะครับ มาเดี๋ยวมาดูอเมร่ากันดีกว่า วันนี้ไฮไลท์ของผมนะครับ เรามีอเมร่าเทอร์โบ นะครับรถใหม่ด้วยนะครับรถใหม่ด้วยเพราะมีลูกค้าสอบถามรถเก๋งราคาแบบค่างวด 6 7 พัน 8 พันอะไรเงี้ยนะครับผมก็มีหลากหลายแล้วมีเยอะด้วยเช่นกันอาร์มเดี๋ยวเปิดไฟอาร์ม ครับเปิดไฟด้านในเลยก็ได้ จะได้ดูสว่างสว่างนะครับ สว่างแล้วก็สวยด้วย สวัสดีคนดูทั้ง15 คนดูด้วยนะครับนะฮะก็เดี๋ยวถ้าวันนี้วิวเยอะเดี๋ยวจะให้ดูโฉมหน้าแอดมินคนใหม่ เป็นนักกีฬานะครับ ทีมชาติ ซิทกะซิทอัพทีมชาติซิทอัพ มีกี่แพ็คนะ6โอ้ยโมขนาด <laughs> 6แพ็คนะครับ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดู6นี้คือตอนเกิด หรือตอนนี้ เลยโอเค เชื่อไว้ก่อนนะครับ นักมวยต้องหุ่นอย่างเงี้ยหุ่นนักมวยนะอ่ะโอเคไปก่อนมี2คันมี2สีนะครับ จริงๆแล้วเรามีสีดำด้วยแต่สีดำติดจองไปตอนเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะครับ แล้วก็มีสีขาวด้วยนะครับ จุดเด่นของกลุ่มนี้เลยซื้อมือ2ถูกมาก ซื้อป้ายแดงพี่ต้องมี 7-8 แสนมือ2ทำ 4-5 แสนนะครับ4 แสนกว่าบาทนะพี่ได้รถไปขับแล้ว และที่สำคัญเราทำฟรีดาวน์ให้กับลูกค้าได้ด้วยนะครับผมถ้ามีลูกค้าสนใจนะครับ ลองเข้ามาดูได้นะครับอเมร่าเทอร์โบก็คือมันเป็นเครื่องตัวใหม่เนาะ City Turbo Almera Turbo อะไรต่างๆเนี่ยคือที่มันบอกเครื่องเทอร์โบมันเป็นเครื่องตัวใหม่ ตั้งแต่ปี 20 ขึ้นไปส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องประมาณนี้แล้วนะครับ แล้วก็จัดเต็มฟรีดาวน์ให้ด้วยนะครับผมไม่ดาวน์ไม่ค้ำออกรถไปเลย เอกสารไม่ยุ่งยากมาที่ชาลีคา เจ้าที่สินเชื่อให้บริการที่สำนักงานเลยนะครับ ติดปัญหาตรงไหนรู้ตรงนี้แก้ไขตรงนี้นะครับผมรับรองได้รถกลับบ้านนะครับเนี่ยด้านในเนี่ยสินเชื่อเขาก็รอเซ็นเมื่อวานเขาก็เซ็นวันนี้อนุมัติไปแล้ว วันนี้คุณพี่ท่านที่เซ็นอีกก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ออกรถเป็นเรื่องง่ายนะครับผมไม่ต้องไปวิ่งหาธนาคารที่ไหนเลยเขาอยู่ที่นี่ให้บริการที่นี่ปัจจุบันยิ่งง่ายด้วยการออกการขอสินเชื่อนะ ขอผ่านแอปพลิเคชันบน mobile phone เราได้เลยนะครับยังไงเดี๋ยวฝากน้องดูคอมเมนต์นะพี่เก็บมือถือละโอเคนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ครั้งงวดมัน 7,000 กว่าบาทนะครับมี 2 สีนะฮะมีสีขาวกับสีเทาดำนะครับเนี่ยตัวนี้จะได้ชุดแต่งมาเพิ่มนะครับเนี่ยเวลาจะมีชุดแต่ง มันก็เป็นข้อเสนอเวลาลูกค้าซื้อรถป้ายแดงจากโรงงานเนาะบางคันเขาก็จะให้ชุดแต่งมาเลยนะครับ บางคันเราต้องไปซื้อเพิ่มนะครับคันนี้ก็คือพร้อมสมบูรณ์นะครับจริงๆเอาไปวิ่ง Grab ไปวิ่งอะไรต่างๆได้นะ ถ้าใช้แบบในครอบครัวก็ได้นะครับ ซื้อให้ลูกขับไปรถไปโรงเรียนก็ดีนะครับ อย่างน้อยเป็นเหล็กหุ้มหนังที่ราคาดี นะเอาไปทำธุรกิจก็ได้เชิงพาณิชย์ก็ได้นะครับ จะไปทำรถเช่าจะไปทำอะไรต่างๆ นานาได้หมดซื้อใช้ส่วนตัวได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ วิ่งออกต่างจังหวัดไปไหนมาไหนได้หมดนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าเอ๊ะมันเป็นเครื่องขนาดเล็ก วิ่งไปกรุงเทพจะได้หรือเปล่าไปใต้จะได้หรือเปล่านะครับรถคันนี้เวลาเขาทำออกมาเขาก็มีการทดลองมีการ test อยู่แล้ว ขึ้นดอยได้หมดไม่ต้องห่วงนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ให้ด้วยนะครับลองดูอีกคันนี้เป็นสีขาวนะครับ สีขาวสะอาดตา สีขาวสีมาตรฐาน สีขาวสีสวยและสดใสนะครับผมเนี่ยมีปุ่มอับสัญญาณให้ด้วยนี่ตรงนี้นะครับ จัดเต็มนะฮะจัดเต็มนะครับฟรีดาวน์ให้เลยนะครับ หรือถ้ามีลูกค้าสนใจรถกลุ่มไหนในระหว่างที่ผมไลฟ์อยู่นี่นะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะว่าอยากได้รถ 7,000 อยากได้รถ 8,000 อยากได้รถ 5,000 อยากได้รถ 3,000 นะครับ อยากรู้ว่าแต่ละคันมีความต่างตรงไหนราคาเท่าไหร่ หรือลูกค้า อยากรู้เรื่องของสินเชื่อไฟแนนซ์อะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ในตรงนี้นะฮะแล้วก็ทางน้องแอดมินก็พยายามจะอัพลงรูปให้ด้วยนะครับ ในระหว่างที่ผมไลฟ์นะครับว่าคันนี้เท่าไหร่ มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ หรือถ้าเวลาลูกค้าสอบถามว่ามีรถ 3,000 หรือเปล่าเนี่ยเขาก็จะส่งรูปให้พี่ก่อนนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์อาร์มเปิดดูห้องเครื่องหน่อย
ได้ครับ
ไม่ดูห้องเครื่องก็ไม่ได้นะรถใหม่ๆเนี่ยพวกปี 20 21 พวกนี้นะครับผมดูกันหน่อยนะครับ ว่าเราการันตีเรื่องตำหนิยังไง แล้วรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ย โดยปกติเขาดูกันยังไงเขาถึงโปรโมทว่าไม่มีแน่นอนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยด้วย basic ทางสายตาดีกว่านะครับด้วย basic ทางสายตาเนี่ยเราดูกันที่ พวกโครงสร้างน็อตนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องอะไรเงี้ยเห็นไหมโครงสร้างน็อตเนี่ยฝากระโปรงไม่ขันแก้มเกิ้มไม่ขัน ไม่เคยโดนจูจุ๊บนะฮะเนี่ยยางเยิงขอบต่างๆ อยู่ครบหมดเลยโอ้ยจริงๆนี่ลืมบอกนะ ผมมี New In 7 ที่นั่งเข้ามาใหม่ด้วยนะ1คัน 400,000 กว่าบาท เป็นมิตซูบิชิปาเจโร่เมื่อวานเราไลฟ์ปาเจโร่กันนะฮะ ก็เลยว่าเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวไงฝากเปิดไฟโซนหลังด้วยนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ห้องเครื่องจะประมาณนี้ด้วยรถปีใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมมีให้ดูไฮไลท์ผมวันนี้นะครับ บางทีว่าจะให้ดูตอนท้ายๆนะครับ กลัวไม่ทันเพราะเดี๋ยวมีต้องปล่อยรถให้ลูกค้าอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่านะ ถือโอกาสนิดนึงนะครับ ก็ 2 คันนี้ถ้าสนใจก็ลองทักเข้ามานะครับ รถยังอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูปาเจโร่400,000 กว่าบาทปี 57 จัดได้ฟรีดาวน์จัดได้ประมาณ 500,000 กว่า แต่ผมขายแค่ 400,000 กว่าบาท จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ รถจะสวยและจะสดมอกใดนะครับ เดี๋ยวไปพอกันนะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ Mazda 3 นะครับ ตัวใหม่ ตัวนี้ก็สวยนะครับ จัดได้เต็มฟรีดาวน์ออกห้างเป็นล้านนะครับ คือกลุ่ม Mazda เราก็จะมีเป็นพวก SUV ด้วยนะ CX-5 CX-3 Mazda 3 อะไรเงี้ย มีให้หมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับผม เห็นรถที่ผูกโบไม่มีอะไรหรอกครับ ลูกค้ากำลังมาเอานะครับ นี่ลูกค้ากำลังมารอรับ เดี๋ยวสัญญาณจะไม่ถึงเปล่า ถึงไหม
เต็มที่ได้ประมาณกลางๆนะครับ
งั้นเดี๋ยวเดินหน้าปาเจโร่มาได้ไหม
ได้ได้ได้พี่
เดินปาเจโร่มาก็ได้ โอเคเดี๋ยวจะได้ดูนะ อันนี้ก็เป็น New In เข้ามาใหม่ 400,000 กว่าบาทนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ปี 57 178 แรงม้า VG Turbo 500,000 กว่าบาท นี่คือราคาประเมินเราขายแค่ 400,000 กว่า และที่สำคัญเจ้าของใจดีคุยง่ายนะครับผมลูกค้ามาเอกสารครบๆรับรถกลับบ้านไปเลยนะครับไม่ต้องรอเลยนะครับ รถเรามีให้พร้อมออกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะ ถ้ามีท่านไหนสนใจนะครับ ในระหว่างนี้ก็สอบถามหรือแจ้งเข้ามาได้นะครับเนี่ย Mazda 2 นะรถเล็กๆก็มีนะครับมิลาดในราคา 4 5 พัน 6,000 อะไรเงี้ยเราก็มีด้วยเช่นกันนะครับ Vios ก็มีนะครับ Mazda 2 Mazda 3 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ กลุ่มพวก SUV ขนาดเล็กเครื่องยนต์ 1,500 เราก็มีนะฮะเนี่ย Ertiga มันจะมีขาวและมีดำนะครับ อันนี้ก็รถล้านเนาะ หนึ่งไปสองมานะครับ ช่วงนี้ก็พยายาม สลับรถมาจอดให้ด้วยที่สาขานี้นะฮะ นี่นี่นี่พี่ ตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่นะ หน้า minor change นะ ปกติหน้าปี 55 ถึงปี 56 เนี่ย นะครับ จะเป็นอีกหน้าตัวหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นหน้าตัวใหม่ละเนี่ยสังเกตดูตรงกระจังนะครับ กระจังมันจะเป็นตัวกระจังใหม่แล้วนะครับ รถฝรั่งนะครับ ลูกค้าเอามาขายนะครับ จะปิกบ้านละนะครับผม คิดถึงประเทศละนะครับผม คิดถึงแกงอ่อม เออใจกันนะอีสานละ นะฮะ อ่ะ คันนี้นะครับ 400,000 กว่าบาท จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็เป็นตัว VG Turbo นะครับ ตัวนี้มี Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะครับ นี่ตัวท็อปเลยนะครับ มี Paddle Shift ภายในเป็นภายในดำแล้วด้วยนะครับ คือตัวนี้ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นภายในแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยจะเป็นภายในดำนะครับ นี่เนี่ยน้องลองแพนมาตรงนี้ รถเป็น New In นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเลยลูกค้าแถมเกือกแตะให้ด้วยนะครับผมลืมเอาออก ยังไงฝากรบกวนแจ้งลูกค้าด้วยนะครับ ลืมรองเท้าแตะไว้หนึ่งข้างนะครับผมลูกค้าเพิ่งเอามาขายเมื่อกี้แล้วปิกไปละนะครับ ก็เดี๋ยวขอเข้าสู่ process ของการทำความสะอาด แต่อยากจะให้บอกว่ารถอยู่ มีดูดิแต้มสีโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับช่วงล่างรู้เลยนะครับใหม่กิ้งเลยนะครับ รถใช้ในประเทศเรานะครับ ประเทศเชียงใหม่ นะครับ ไม่มีสนงสนิมอะไรทั้งนั้นนะฮะ จัดเต็มฟรีดาวน์นี่ใครอ่ะ ใครอ่ะ มาแล้วไข้หัว นะครับอ่ะเผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะ Fortuner Pajero ราคาเบาๆมีไหมนะครับ ก็เรามีให้เลยนะครับผม จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ บอกให้ก่อนว่าอันนี้ก็จัดเต็มฟรีดาวน์ผมมีถ้า 400,000 กว่าบาทได้ Pajero 500,000 กว่าบาทได้ Fortuner นะครับ มี 2 คันนะครับ SUV 7 ที่นั่งดีเซลที่ราคาดีนะครับ ราคาถูกนะครับ จัดได้สบายนะครับ จัดได้สบายไม่ต้องห่วงทุกไฟแนนซ์รองรับให้หมดเลยนะครับผมไม่สะดวกก็ทำผ่านแอปพลิเคชัน mobile phone เราได้นะครับผมอนุมัติแล้วเดี๋ยวจัดส่งให้ฟรีนะครับ ไม่มีการเรียกเก็บใดๆเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น SUV ราคาเบาๆ3-4 แสนก็มี MG นะครับนี่ ใช้ในเวียงในเมืองได้เลยนะครับ เมื่อวาน Rocco ที่ไลฟ์สดไปนะครับ จะมีสีแดงสีขาว ตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่ปี 22 เลขไมล์หมื่นโลนะครับ Fortuner TRD ก็เข้าใหม่นะครับ มีสีขาวนะครับ เดี๋ยว Fortuner ช่วงนี้ผมไลฟ์บ่อยนะ ปล่อยเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะมีตัวใหม่เข้ามาเป็นกลุ่ม Everest ละนะครับ Everest เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ จะเป็นพวก Everest ตัว Next Gen ก็มีนะฮะ Everest Next Gen 4 Wheel Everest Bi Turbo 4 2.0 Everest 3,200 4 ก็มีนะครับ อันนี้นี่คือกลุ่ม 4 Wheel ที่เป็น 7 ที่นั่งที่เป็น Everest ขับ 2 ก็มีขับ 4 ก็มานะครับผมตอนนี้ก็มีหลากหลายเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับรถกลุ่มราคาเบาๆอย่างเงี้ย3-4 แสนเนี่ยนะครับค่างวดผ่อนก็ 7-8 พันเองนะค่างวดผ่อนไม่ได้สูงมากนะครับก็ถ้าสนใจลองรับพิจารณาไว้ดูนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ปี 57 แล้วก็หลังจากตัวนี้ก็จะเป็น All New Pajero ซึ่ง 700,000 กว่าบาทแล้วนะครับผมอันนี้ยังถือว่าดีมากนะราคา 400,000 กว่านะครับจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับรถที่ลูกค้ากำลังเห็นจอดอยู่นี่คือรถขายหมดเลยค่างวดเริ่มต้นนะครับถูกที่สุดในร้านเราคือ 3,000 กว่าบาทนี่คือรถแสนกว่า Mazda 2นะครับน่าจะเหลือ 2 คันนะครับค่างวดเบาๆไปเลยนะครับถ้าลูกค้าแบบว่าวัยรุ่นสร้างตัวนะครับผมขับรถเคี่ยงแล้วมันไม่ปลอดภัยนะครับมาขับรถยนต์ดีไหมครับมันเป็นเหล็กหุ้มหนังระดับหนึ่งแต่รถเคี่ยงก็ควรจะมีไว้นะครับผมก็เอาไว้ไปไหนมาไหนเนาะใกล้ๆมันก็ต้องใช้ผมยังต้องใช้เลยรถมอเตอร์ไซค์นะครับเราไม่โจมตีว่ารถมอเตอร์ไซค์ไม่ดีถ้ามันมีความจำเป็นต้องใช้ไปซอกแซกซอกแซกใกล้ๆนะครับก็ใช้มอเตอร์ไซค์แต่ช่วงหน้าฝนหรือว่าการเดินทางสัญจรในช่วงกลางคืนเนี่ย 3,000 กว่าบาทพี่ได้ขับรถยนต์แล้วนะครับผมมอเตอร์ไซค์ที่บ้านผมยังผ่อน 2,500 เลยนะครับอันนี้ 3,000 กว่าบาทได้ Mazda 2 ไปขับแล้วนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ด้วยนะฮะ อันนี้คือราคาถูกที่สุดนะครับแล้วก็เราก็มีหลากหลายเนาะ หลายกลุ่มเลยนะครับลองมาดูได้ถ้าเป็นพวกกลุ่มแบตเตอรี่นะครับหรือเป็นพวกไฮบริดเนี่ยผมมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวไปดูผมมี MG นะครับ MG ที่เป็นพวกไฮบริดด้วยนะครับราคาดีฟรีดาวน์ออกห้างก็เกือบ 900,000 นะครับเราก็ขายไม่แพงนะครับผมรถกลุ่มนี้นะฮะจัดได้เต็มด้วยนะครับผมSUV 7 ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับรถสบายๆใช้ในครอบครัว Xpander Cross เป็นต้นนะครับถ้าลูกค้าชอบหรือสนใจนะครับกลุ่มนี้ก็จะมีจอดอยู่ที่สาขานี้เลยนะครับเรามีXpander นะครับเรามี Toyota ที่เป็น Veloz นะครับ Veloz เป็นต้นนะครับเดี๋ยวพาดู CX CX 30 CX 5อะไรอย่างนี้นะครับผมปีใหม่ๆมีนะครับมีนะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจลองเข้ามาดูได้นะครับ จอดอยู่ที่นี่เลยนะครับ แล้วพวก Civic นี่มีเยอะเลย Civic ที่เป็น FC หรือ FE นะครับ มีให้เลยนะครับ ผมจอดอยู่ที่นี่เลยนะครับ BM ตัวประมาณซีรีส์5ประมาณรถไม่ถึงล้านเนี่ยก็มีด้วยนะครับ จอดอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้ามีลูกค้าสนใจลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ พิกัดชาลีคาเราหาไม่ยากเนาะ ยังไงทุกๆไลฟ์สดเนี่ยแอดมินเขาจะพยายามปักหมุดให้นะครับ ว่าแต่ละพิกัดเราอยู่ที่ไหนเรามี3สาขานะครับ มาเดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่า รถตู้อ่ะรถตู้เดี๋ยวผมจะเริ่มไลฟ์แล้วนะครับ ผมมี Commuter เข้ามาใหม่2คันนะครับ เป็นตัวปี 61 นะฮะ 700,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ย้ำให้เลยนะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องดาวน์รถตู้ปกติพี่ต้องดาวน์ 20% นะมาหาผมผมให้ฟรีดาวน์ผมมี 2 คันเท่านั้นเอง Commuter ปี 61 นะครับ 62 ด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็อย่างกลุ่มพวก H1 อะไรเงี้ยเราก็มีด้วยนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นปีใหม่เลยปี 64 นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว Deluxe ประตูไฟฟ้า เริ่มต้นของผม 800,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยมีหลายราคานะครับมีจนถึงรถตู้ที่ H1 ตัวล่าสุดปี 22 ก็มีด้วยเช่นกันนะครับ Benz A200 ก็จะมีขาวดำบรอนซ์นะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ จริงๆเนี่ยตัวนี้ผมอยากแนะนำนะคือผมว่ามันถูกอะ ตัวนี้ได้ชุดแต่งหมดแล้วมันเป็น AMG AMG ปกติเวลาเราบอกว่า AMG มันคือยังไงพี่สังเกตที่ล้อแม็ก นะครับ AMG จะมาเป็นล้อแม็ก AMG แต่อันเนี้ยได้แม็กซูเปอร์ AMG ไปแล้วอะแม็กเทพกว่า AMG อีกแล้วภายในนี่สวยจัดน้องไอ้อาร์มเปิดประตูให้หน่อยนะ เปิดคันนี้ให้หน่อยเดี๋ยวผมให้ดูคันนี้สวยจริงๆไฮไลท์ของที่ร้านผมเลยลูกค้ามาดูทุกวันผมไม่กล้ารับจองอันนี้พูดจริงนะเพราะว่าอยากให้ลูกค้าเอกสารพร้อมๆมาแล้วก็รับรถไปเลยเพราะมันเป็นรถฮอต น้องเดี๋ยวน้องปีนขึ้นหลังคา เดี๋ยวพี่จะเปิดอันนี้นะ ไม่เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้มันเข้าพร้อมกันไม่ได้ เดี๋ยวให้น้องเขาปีนขึ้นเดี๋ยวเราเปิดหลังคาให้พร้อมโอเค จริง แอดมินตกใจนะครับผม คนดูเยอะน้องอายน้องเข้าฝั่งนู้น <laughs> เข้าฝั่งนู้นฝั่งนู้น นี่พี่โอ้โห สวยจริงๆอ่ะขอกุญแจหน่อยเดี๋ยวขอสตาร์ทฟังเครื่องฟังเสียงหน่อยดีกว่า มาดูความสวยและความสดของคันนี้กันดีกว่า นะครับตัวนี้ C250 นะครับพี่น้อง AMG นะครับ นี่ โอ้โห นี่หลังคาแก้วนะหลังคาแก้วนะ มีให้หมดพี่อยู่ภาคเหนือเนี่ยมันหล่อก็ตรงหลังคาแก้วแล้วมันร้อนก็ตรงหลังคาแก้วนี่แหละนะครับผมก็พวงมาลัย multifunction นะครับ AMG Paddle Shift อะไรมีให้ครบหมดเลยตัวหน้าจอตัวนี้น่าจะเปลี่ยนมาด้วยนะครับตัวนี้มีการเซ็ตช่วงล่างมาลูกค้าเขาไปเซ็ตช่วงล่างมาเพื่อให้รองรับกับแม็กของเขานะครับซึ่งเป็นแม็กขนาด 20 นะครับจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับเชื่อมต่ออะไรได้หมดนะครับผมนี่นะฮะ หน้าจอก็เพิ่มความทันสมัยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม โอ้ได้คันนี้ได้นะราคาประเมินอยู่ที่1.95 ล้านผมขายแค่1.49 ล้านเท่านั้นเองนะสำหรับคันนี้นะถ้าลองแพนดูข้างๆสีตัวเดิมมันจะเป็นสีเทาดำเดี๋ยวชี้เขาดูสีเทาหน่อยจริงๆตัวรถเป็นสีเทาดำเนี่ยนะฮะแต่ว่าตัวนี้มัน wrap สติกเกอร์มาเป็นสีขาวเฉยๆนะครับแต่ตัวรถจริงเป็นสีเทาดำสีตัวรถจริงจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องชี้ให้ดู สีจริงของเขานะครับ
ย้อนแสง
อ๋อย้อนแสงเหรอ
ต้องถ่ายข้างนอก
เดี๋ยวลองดู
อ่า
สวยเลยคันนี้นะพี่ สวยแล้วเป็นอมตะเลยคันนี้นะครับผมถ้าลูกค้าสนใจถ้าชอบนะครับผม ถ้าชอบลองแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผม อยากดูตรงไหนเพิ่มนะครับพรีเมียมมันต้องดูให้ดีๆ บางทีรถ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ต้องดูแต่ที่เราการันตีให้หมดโอ้โหกุญแจสวยกริบเลยนะครับ นี่ข้างหลังจริงก็ไม่ได้แคบนะคือมันเป็นสปอร์ตแบบผู้ดีอะนะพี่คือสปอร์ตมีหลายกลุ่มเนาะมันจะมี SLK ที่แบบเปิดประทุนไปหมดเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยมันก็จะเปิดเป็นทัวร์หลังคาแก้ว panoramic sunroof อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับข้างหลังก็กว้างใส่ได้สบายนะครับ รถสวยเนี่ยสีเดิมเป็นนี้พี่สีเดิมเป็นนี้อันนี้เห็นชัดอยู่เนาะเนี่ยจะเป็นสีเทาดำประมาณนี้นะครับถ้าเราลอกตัว wrap ตัวเนี้ยสีขาวนี้ออกนะครับก็จะเห็นเป็นสีเทาดำตัวนี้แหละนะครับก็อยู่ที่จริงๆสีเทาดำของเขาก็สวยอยู่แล้วนะสีตัวเนี้ยสีเดิมเขาสวยนะครับแต่ว่าขาวมันก็จะดูเด่นสะดุดด้วยล้อแม็กที่มันตัดกับสีดำนะครับผมก็ในการจัดไฟแนนซ์ไม่ใช่ปัญหาในการโอนก็ไม่มีปัญหานะครับผมโอ้ยลืมไป มันต้องปิดอย่างนี้ ขออภัยนะ ปึ๊บตอบไลน์ไปด้วยนะครับผมความสามารถพิเศษนะครับไลฟ์ไปด้วยตอบไลน์ไปตัวนะฮะก็นี่คือบรรยากาศของสาขาพรีเมียมเรานะครับถ้ามีลูกค้าสนใจรถกลุ่มไหนรุ่นไหนนะครับลองสอบถามเข้ามาได้เรามีไลฟ์สดทุกวันนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์นี่คือสโลแกนเราเลยอ่ะน้อง นะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะครับทุกคันแล้วก็มีสินเชื่อให้บริการที่สำนักงานนะครับไม่ต้องห่วงเซ็นปั๊บเดียวรู้เรื่องรู้ผลเลยนะครับขายรถนะฮะขายรถไม่ขายฝันแน่นอนนะครับขายคือลูกค้าซื้อได้เราแนะนำเลยว่าได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะฮะชาลีคาร์ทั้ง3สาขามีการไลฟ์สดทุกวันนะครับผมลูกค้าท่านไหนที่กำลังเข้ามานะครับเอ๊ะผมกำลังเลิกงานพอดีนะครับวิวขึ้นแล้วพี่อย่าเพิ่งไปได้ไหมอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องจำเป็นรอยังไปไม่ได้นะครับเมื่อกี้วิวตกก็จะไปละนะฮะตอนนี้วิวขึ้นก็ไปต่อนะอ่ะเวลอส 3,000 โล สภาพนี้ป้ายแดงเลยไหมพี่นะมันคือป้ายแดงมาเลยแหละนะครับผมหลายๆคันในร้านเราจะมีสภาพป้ายแดงเนี่ยเยอะมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นเวลอสสภาพป้ายแดงไปเลยรถก็ประมาณจริงๆแล้วรถใช้ไม่ถึง6เดือนนะครับเลขไมล์น้อยมากนะครับแล้วก็กลุ่ม CHR ที่เป็นไฮบริด ลูกค้ามากี่โมง โอเคได้เลยได้เลยได้งั้นไลฟ์ก่อนไม่มีปัญหา อ่ะนี่นะครับ สำหรับไฮบริดราคาดีเลยนะครับ CHR คันนี้นะครับผมถ้ามีลูกค้าท่านไหนสนใจหรือกำลังเล็งๆอยู่มองหาอยู่คันนี้ก็จะได้ชุดแต่งล้อมรอบเลยนะครับชุดแต่งสวยนะครับเรามีอย่างบางคันเนี่ยเวลามีชุดแต่งมาเราไม่ได้แกะนะฮะเราก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่สวยงามมอบให้กับลูกค้านะครับแล้วก็อย่างเงี้ยเวลอสนี่ก็ได้ชุดแต่งมารอบตัวเลยนะครับผม พี่ปอน พรุ่งนี้อนุมัติ อ๋อพรุ่งนี้อนุมัติ อย่าลืมนะรถเบนซ์ราคาถูกมากนะครับเจ้าของเขากำลังจะกลับแล้วก็เลยบอกก่อนว่าจะขายนะฮะก็อันนี้เป็นตัวชุดแต่งมาด้วยเหมือนกันนะครับผมโตโยต้าเขาจะมีชุดแต่งให้นะครับแต่พวกกลุ่มเบนซ์เนี่ยบางคันที่มีผมก็จะให้ดูเลยว่ามีบางคันก็จะมาแบบเดิมๆ standard นะครับผม อย่าง Civic คันนี้ RS นะครับตัวนี้ RS Turbo เครื่องยนต์ 1,500 นะครับอันนี้ก็คือจะมาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ 1,500 Turbo อัตราเร่งดีมากและประหยัดด้วยนะครับไม่ต้องห่วงเลยเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดหายห่วงเลยนะครับกลุ่ม Ford ใหม่ๆเราก็มีนะครับอันนี้แต่งโช้คมาด้วยนะ เนี่ยมองเข้าไปจริงๆมันไม่ได้มีหรอกนะพี่ดีใช้โช้คมาด้วยนะครับ นี่ให้ความหรูหราหมาเห่ามาเลยนะครับซื้อรถมือสองได้ของแต่งมานะครับผมจานเบรกโช้คโอ้โหช่วงล่างนี่คือใส่มาเต็มเลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับผู้ที่ซื้อไปใช้งานนะครับผมตัวนี้มันเป็นตัว Next Gen ละเป็นตัวใหม่ Bi-Turbo ขับ2นะครับ 800,000 กว่าบาทจัดได้เต็มแล้วก็ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับนี่ น้องจะขึ้นไปข้างบนไหม นะฮะ แต่แอดมินอยาก ถ่ายให้แบบดูแบบโอ้โหอลังการบึกบึน สวยเลย ไรไหม สู้ไหม <laughs> นะครับว่าจะเหลือพื้นที่ให้น้องเดิน อ่ะคันนี้เป็นสีพิเศษปกติอะเวลาเป็น Wildtrak เนาะ เมื่อก่อนมันจะเป็นสีส้มถ้าส่วนใหญ่ตอนนี้พอมันเป็นตัว new และตัวใหม่มันจะปรับมาเป็นสีโทนนี้นะครับออกจะประมาณส้มอิฐส้มแดงนะครับผมไม่เหมือนอิฐโอยนะส้มอิฐส้มแดงนะครับอันนี้ส้มแบบมงคลสวยนะครับอันนี้เป็น Wildtrak ด้วยนี่ รุ่นนี้มันก็จะมี XLT มี Wildtrak เรามี cab ที่เป็น 4 wheel ด้วยนะครับสำหรับ Next Gen ตัวนี้นะครับ D-Max Cab 4 ก็มี Next Gen Cab 4 ก็มีนะครับผม Revo 4 ประตู Auto 4 ก็มีนะครับตอนนี้ก็จะมีพวกกลุ่ม 4 wheel ที่กำลังเข้ามานะครับพี่ๆท่านไหนที่ติดตาม 4 wheel นะครับสาวก 4 อยู่แล้วนะครับก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับลองสอบถามเข้ามาได้นะครับผมเราก็มีรถเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะ จบที่2คันนี้ก่อนนะครับไฮไลท์ของผมในวันนี้นะครับจบที่2คันนี้ก่อนเป็น Almera Turbo นะครับทั้ง2คันที่เอามาโชว์ในไลฟ์สดนี้นะครับผมถ้ามีลูกค้าสนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนๆนะครับลองนึกถึงชาลีคาร์ก่อนเรามีรถที่เริ่มมากกว่า210คันน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมถ้าท่านไหนรู้จักเราอยู่แล้วก็เรียนเชิญเข้ามาดูรถก่อนนะครับผมเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ